ยินดีต้อนรับสู่รายการ Living Life ผมนทีตันจันทร์พงศ์จะนำเราศึกษาพระคัมภีร์จากพระธรรมมัทธิวบทที่ สิบห้า ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ ยี่สิบ
มัทธิว บทที่สิบห้า ข้อหนึ่งถึงยี่สิบ
เวลานั้นพวกฟาริสีและพวกธรรมจารย์ออกจากกรุงเยรูซาเล็มมาทูลถามพระเยซูว่าทำไมสาวกของท่านจึงละเมิดคำสอนที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษเพราะว่าพวกเขาไม่ได้ล้างมือเมื่อรับประทานอาหาร พระองค์จึงตรัสตอบเขาทั้งหลายว่าเพราะเหตุใดท่านทั้งหลายจึงละเมิดพระบัญญัติของพระเจ้าเพราะคำสอนสืบทอดของท่านเพราะว่าพระเจ้าทรงบัญญัติไว้ว่าจงให้เกียรติบิดามารดาของตน และใครประณามบิดามารดาจะต้องมีโทษถึงตายแต่พวกท่านกลับสอนว่าใครกล่าวกับบิดามารดาว่าสิ่งใดของข้าพเจ้าซึ่งอาจเป็นประโยชน์ต่อท่านสิ่งนั้นเป็นของที่ถวายแด่พระเจ้าแล้ว คนนั้นก็ไม่ต้องให้เกียรติบิดาของตนอย่างนั้นแหละพวกท่านทำให้พระวจนะของพระเจ้าเป็นโมฆะไป เพราะคำสอนสืบทอดของท่าน พวกนาซื่อใจคดอิสยาห์พยากรณ์ถึงท่านทั้งหลายถูกแล้วว่าชนชาตินี้ให้เกียรติเราแต่ปากใจของพวกเขาห่างไกลจากเราพวกเขานมัสการเราโดยเปล่าประโยชน์เพราะเอากฎเกณฑ์ของมนุษย์มาสอนว่าเป็นพระดำรัสสอน แล้วพระองค์ทรงเรียกฝูงชนและตรัสกับเขาทั้งหลายว่าจงฟังและเข้าใจเถิดไม่ใช่สิ่งซึ่งเข้าไปในปากจะทำให้มนุษย์เป็นมลทินแต่สิ่งซึ่งออกมาจากปากนั้นแหละทำให้มนุษย์เป็นมลทิน ขณะนั้นบรรดาสาวกมาทูลพระองค์ว่าพระองค์ทรงทราบหรือไม่ว่า เมื่อพวกฟาริสีได้ยินคำตรัสนั้นเขาทั้งหลายไม่พอใจมาก พระองค์จึงตรัสตอบว่า ต้นไม้ทุกต้นซึ่งพระบิดาของเราผู้สถิตในสวรรค์ไม่ได้ทรงปลูกไว้จะต้องถูกถอนออกเสีย ช่างเถิด เขาทั้งหลายเป็นผู้นำที่ตาบอด ของคนตาบอด ถ้าคนตาบอดนำทางคนตาบอด ทั้งสองคนจะตกลงไปในบ่อเปโตรทูลพระองค์ว่าขอพระองค์โปรดอธิบายอุปมานั้นให้พวกข้าพระองค์ทราบพระเยซูตรัสตอบว่าท่านทั้งหลายยังไม่เข้าใจด้วยหรือท่านทั้งหลายไม่เห็นหรือว่าสิ่งใดๆซึ่งเข้าไปในปากก็ลงไปในท้อง แล้วก็ถ่ายออกลงส้วมไป แต่สิ่งที่ออกจากปากก็ออกมาจากใจ สิ่งนั้นแหละทำให้มนุษย์เป็นมลทิน ความคิดชั่วร้ายการฆ่าคนการเป็นชู้การล่วงประเวณีการลักขโมยการเป็นพยานเท็จ การใส่ร้ายก็ล้วนออกมาจากใจ สิ่งเหล่านี้แหละที่ทำให้มนุษย์เป็นมลทิน แต่การรับประทานอาหารโดยไม่ล้างมือก่อนไม่ทำให้มนุษย์เป็นมลทิน
สุภาษิตไทย บอกว่าช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิด สุภาษิตนี้นะครับหมายความว่ามันอาจจะมีการทำความชั่วหรือทำความผิดร้ายแรง ซึ่งเป็นเรื่องที่ใหญ่ แม้จะพยายามกลบเกลื่อนปิดบังอะไรก็ปิดไม่มิด พี่น้องครับการยืนหยัด ในสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ดีครับพี่น้อง และบ่อยครั้งเนี่ยเราใช้ การยืนหยัด หรือว่ายึดมั่นในความจริงเป็นเหมือนกับใบบัวกลบซากช้างในใจของเรา พี่น้องครับพวกฟาริสีและพวกธรรมาจารย์เนี่ย จากกรุงเยรูซาเล็มมาหาเรื่องพระเยซูนะครับในพระธรรมตอนนี้ นะครับเขาบอกกับพระเยซูว่าสาวกของพระเยซูเนี่ยละเมิดกฎทางศาสนาครับ กฎที่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่ล้างมือก่อนกินข้าว พระเยซูเลยสวนกลับครับ บอกว่าพวกเขาเนี่ยละเมิดกฎของพระเจ้า ด้วยเห็นแก่ธรรมเนียม หมายความว่ายังไงครับ พระเยซูยกตัวอย่างนะครับเพื่อจะอธิบายตรงนี้นะครับ เพราะว่า มีกฎของพระเจ้าใช่ไหมพระบัญญัติของพระเจ้าเนี่ยบอกว่าจงให้เกียรติบิดามารดา แต่กฎทางศาสนาที่มนุษย์สร้างขึ้นของเขาเนี่ย บอกว่าถ้าอุทิศ บางอย่างให้กับพระเจ้าแล้วเนี่ยไม่ต้องให้พ่อแม่ก็ได้ พี่น้องครับ การใช้กฎที่ตัวเองสร้างขึ้นแบบนี้เนี่ย ทำให้พระวจนะของพระเจ้าเป็นโมฆะพระเยซูบอกนะครับ แล้วก็พูดแรงครับ พูดแรงที่พระเยซูบอกว่าเขาพวกเขาเนี่ยเป็นคนหน้าซื่อใจคด ใช่ไหมครับ ดู ทางภายนอกเนี่ยเหมือนเป็นคนที่ธรรมะธรรมโมถือกฎถือศีลใช่ไหมครับ แต่มีใจที่ชั่วร้าย ใจที่ชั่วร้ายแล้วเขาบอกนะครับ พระเยซูบอกต่อไปในว่าโคดพระธรรมอิสยาห์บอกว่าคนของพระเจ้าเนี่ยยกย่องพระเจ้าแต่ปากแต่ใจของพวกเขาห่างไกลจากเรา พระเยซูครับบอกว่าสิ่งที่เข้าไปในปากเนี่ย ไม่ได้ทำให้ เป็นมลทินแต่สิ่งที่ออกจากปาก ทำให้เป็นมลทินได้นั่นหมายความว่า สิ่งที่ออกจากปากหรือว่าการกระทำใช่ไหมครับ การทำผิดบทบัญญัติเนี่ยล้วนออกมาจากใจของเราทั้งสิ้น พี่น้องที่รักครับพระบัญญัติของพระเจ้าเนี่ยมีขึ้นเพื่อแสดงให้เราเห็นใจบาปของเรานะครับ พี่น้องครับถ้าเราดูจริงๆเนี่ย เราบาปมากกว่าที่เราคิดเยอะครับ ถ้าเราเข้าใจพระธรรมของพระเจ้า มันเป็นเหมือนกับกระจกครับ พระคัมภีร์เป็นเหมือนกับกระจกที่ส่อง นะครับที่เราไปส่อง มันไม่ได้ส่องเพื่อบอกว่าเราเนี่ย หล่อหรือว่าสวยแค่ไหนเนาะ มันเป็นพระธรรมมันเป็น บทบัญญัติของพระเจ้าเนี่ยช่วยให้เราเห็นคงความบกพร่องของเราครับ ช่วยให้เราเห็นถึง ถึงความบาปที่อยู่ในใจของเรา แต่กฎที่เราสร้างขึ้นมาเองเนี่ยทำให้เราคิดว่าเราบาปน้อยกว่าที่เราที่เป็นเราเป็นจริงนะครับ เช่นกฎที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยอันนี้อาจจะมีบางกฎที่เราทำได้ครับ เราก็เลยคิดว่าเออเราก็อาจจะไม่ค่อยแย่เท่าไหร่นะเพราะเราทำกฎเหล่านี้ได้ ใช่ไหมครับเราไม่ต้องเราไม่ได้สูบบุหรี่เราไม่ได้กินเหล้าใช่ไหมครับเราโอเคนะ หรือว่ามีบางกฎที่เราทำได้ดีกว่าคนอื่นครับ คนอื่นเขาอาจจะทำได้แต่ทำได้ดีกว่าคนอื่นมันก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยเราก็ไม่ไม่ไม่แบดนะ ไม่เลวร้ายเท่าไหร่ ดังนั้นครับ สิ่งนี้เนี่ยมา นำมาเมื่อเรา ต้องระวัง การวิจารณ์คนอื่นครับพี่น้อง สังเกตง่ายๆครับปัจจุบันเนี่ย มีการวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมเยอะมากเลยนะครับ และสิ่งนี้ไม่ผิดนะครับที่คริสเตียนจะเข้าร่วม แล้วก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีซะด้วยซ้ำไปและเป็นสิ่งที่จำเป็นด้วยที่เราจะมีส่วนในการวิพากษ์วิจารณ์สังคม แต่การตำหนิติเตียนคนอื่นครับโดยมาตรฐานบางอย่างของสังคมเนี่ย อาจจะเป็นการปกปิดความบาปบางอย่างในใจของเราไว้ก็ได้นะครับพี่น้อง ยกตัวอย่างนะครับ เราอาจจะววิจารณ์ความไม่เป็นธรรมในมาตรฐานของปัจจุบันนะครับ และอาจจะกลายเป็นปัญหา มันอาจจะเป็นการกลบใช่ไหมครับปัญหาความหยิ่งในใจของเราด้วย มันอาจจะคิดว่าโอ้โหทำไมพวกนี้มันถึงทำงี้ได้นะ ใช่ไหมครับหรือ หรือว่ามันอาจจะกลบปัญหาความไม่ไม่ชอบธรรมในใจของตัวเราเอง พี่น้องที่รักครับ ดังนั้นทุกครั้งที่เราคิดจะวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น เราอาจจะต้องระวังใจของเราเองเป็นพิเศษครับพี่น้อง ต้องเข้าใจนะครับ ไม่ใช่วิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้ แต่ทุกครั้งที่เราวิพากษ์วิจารณ์ เราอาจจะต้องเช็คใจของตัวเองไปด้วย ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าใจของเราเป็นสิ่งที่เรา ไม่เข้าใจจริงๆพระเจ้าค่ะ เพราะมันสามารถที่จะล่อลวงเราได้เสมอ ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงปกป้อง ตัวเองปกป้องปกป้องเราจากใจของตัวเอง ด้วย โดยการที่พระองค์ชี้ให้เรา เห็นถึงพระบัญญัติของพระเจ้า ที่ expose ใจของเราเพื่อเราจะวิ่งไปที่พระเยซูและไม้กางเขนของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนพี่น้องครับ CGN TV เนี่ยนำเสนอสิ่งที่ดีมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะให้เราเนี่ยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ฟังสิ่งดีๆที่ CGN TV ได้นำเสนอให้กับเรานะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ กดไลค์แล้วก็กดแชร์